สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่
ครับ แนะนำตัวเองครับผม
ครับผมโกวิทครับฤทธิวงศ์ครับมาจากหาดใหญ่ครับ
ครับ มาจากหาดใหญ่หมายถึงมาขับรถมาตั้งแต่เมื่อคืนเลยเหรอ
ก็ขับรถมาตั้งแต่เมื่อวานครับออกมาช่วงบ่ายครับก็ขับมาเรื่อยๆ ถึงมาเมื่อตอนสัก
อืม
ตอนใกล้ๆสว่างครับตอนประมาณตีห้า
ใกล้ๆตีห้าอืม
ก็เลยอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เข้ามาสัมมนาเลยครับ
อืมอะไรเป็นแรงบันดาลใจครับที่โควิด
ก็มุมหนึ่งไปเจอในในใน Facebook ในอะไรพวกนี้ครับอาจารย์ในเว็บ
อืม อืม
ก็ไปหาเจอมาแล้วก็มันมีเรื่องว่าสัมมนาฟรี
อืมอืม
ก็เลยอยากรู้ว่ามันฟรีจริงหรือเปล่า
เอา
เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะคือแฝงอะคือหมายถึงว่าในมุมว่า
ครับ
คือพอมาขึ้น intro อย่างนั้นปั๊บก็มีการ
อืม
ขายของขายอะไรพวกนี้กลับไปมันจะเป็นการระบายสินค้า
อืม อืมฮึ
อย่างนี้ก็เลยอยากมาดูและอีกอย่างหนึงมันก็พลังงานทางเลือก
ครับ
ตอนนี้อยู่ในเทรนด์ที่กำลัง นิยม
อืม
และมันก็มี หลายๆคนที่อยากโดดเข้ามาตรงนี้แต่ทีนี้
ใช่
ข้อมูลบางอย่างมันก็ไม่ชัดบ้างนโยบายของรัฐเองก็ไม่ชัดบ้าง
ใช่
ก็เลยเหมือนกับว่า มาเนี่ยได้เจอ คนอื่นที่เขาสนใจเหมือนกันแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกันว่าเออ
อืม อืมฮึ
ในมุมว่าต่างคนต่างมาคนละที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็มาแลกเปลี่ยนกันว่าเออ มันเป็นยังไงบ้างในมุมของ
อืม
แต่ละพื้นที่ที่ที่มาเจอกันอะไรทำนองนั้นนะครับครับ
อืม อืม แล้ว แล้วมานี่ เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกก่อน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 ที่จะเข้า
ก็ก็มาก็คือตัวเองก็พอจะมีความรู้เรื่องพวกนี้อยู่บ้างนะครับ
อืมครับ
มาก็คือมาดูว่าในทิศทางแนวโน้มที่มันจะเป็นไปต่อไปเป็นยังไงอะไรพวกนี้ครับ
อือฮึ
ก็ได้ข่าวมาในเรื่อง ก็รัฐ จะส่งเสริมโน่นส่งเสริมนี่แต่มันก็ยังไม่มีหน่วยงานที่ออกมาชัดเจนเป็นรูปธรรม
อืม อือฮึ
นะครับตรงนั้น
อือฮึ แต่
ก็
ชัดเจนว่าว่าควรทำยังไง
ใช่ครับก็คือว่าจะเดินไปทางไหนพลังงานทางเลือกมันจะเป็นยังไงบ้าง
เออ อือฮึ อือฮึ
เรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เรื่องของ
อือฮึ
ค่าใช้จ่ายที่ณปัจจุบันน่ะซึ่งณปัจจุบันน่ะน่าจะมันยังแพงอยู่ในเรื่องของอุปกรณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ทีนี้ในอนาคตเองเนี่ยถ้ามันลดลงหรือมันมีความชัดเจนในเรื่องตรงนั้นเนี่ย มันก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจ
อืม
ใช่ไหมครับ
อืมแล้วแล้วพอสัมมนาไปแล้วแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็ได้เกิดไอเดียในในในตรงกับที่คาดหวังนะครับว่าเออมันจะน่าจะไปยังไง
ครับ อือฮึ อือฮึ
แต่ทีนี้เองในกลุ่มเหมือนผมทางใต้เองเนี่ย
อือฮึ
มันก็จะ ด้วยพื้นที่ด้วยอะไรณปัจจุบันถ้าเกิดพูดถึงโซลาร์ฟาร์มหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อือฮึอือฮึ
มันจะเกิดทางเหนือทางอีสาน
ใช่
หรือภาคกลาง
ใช่
ซึ่งมันมีความพร้อมเรื่องแดดเรื่องอะไรมากกว่าแต่ทางใต้เองเนี่ย
ใช่
มันก็จะเป็นใน ติดขัดเรื่องของฝนเรื่องอะไรพวกนี้ครับซึ่งมันเอาแน่นอนไม่ได้
อืม อือฮึ
แล้วก็มันค่อนข้างจะ ไม่ไม่ค่อยจะนิ่งสักเท่าไหร่และอีกอย่าง
แต่ถ้าเกิดทำนี่น่าจะสำเร็จหรือเปล่า
ถ้าจะทำก็ต้องดูกลุ่มลูกค้าครับว่ากลุ่มไหน
อื
คือกลุ่มที่เขา
ม
อ่าต้องการลดต้นทุนในเรื่องของธุรกิจอาจจะเป็นเฉพาะด้านเฉพาะทาง เช่นเหมือนกับทำสวน
อืม อือฮึ
ซึ่งถ้าเกิดสมมติลากสายไฟฟ้าไป ขยายเขตไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยค่าใช้จ่าย
อือฮึ
ทีนี้มันก็ต้องมาเทียบต้นทุนนะครับว่าไอ้มุมตรงนั้นเองเนี่ยกับการลงทุนกับตรงเนี้ยเฉพาะจุด
อืม
กับไอ้ถ้าต้องขยายถาวรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะคุ้มทุนอยู่ตรงไหนยังไง
อ๋อครับ
ครับ
แสดงว่าช่องทางยังมีอยู่
ก็ก็ยังพอมีครับในมุมผมผมมองว่าถ้าถ้ามองโอกาสเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องพวกทางด้านเกษตร
อืม ใช่ฮะ
ที่พอจะไปได้
ครับ
หรือพวกนากุ้งนาบ่อเลี้ยงปลาอะไรพวกนี้ครับก็น่าจะไปได้
คิดว่าการประยุกต์อะครับโซลาร์เซลล์อะมันจะประยุกต์ด้านไหนได้บ้าง
การนำไปประยุกต์ใช้ใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าประยุกต์ใช้อะฮะ
ประยุกต์ใช้จริงๆแล้วด้านอื่นในครัวเรือน
อือฮึ
ก็พอได้นะครับ
พอได้เนาะ
ในครัวเรือนแต่ทีนี้มันก็ต้องมีองค์ความรู้ในระดับหนึ่งก่อนในเบื้องต้น
อืม อือฮึ ใช่
ว่าวิธีการเรื่องการติดตั้งเรื่องการออกแบบ
อืม
ทีนี้เบสิกเนี่ยอาจจะต้องเริ่มจากความรู้พื้นฐานเรื่องไฟฟ้า
ใช่
เพราะมันเกี่ยวเรื่องความปลอดภัยในครัวเรือนเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่า
ใช่ไหมครับ
อือฮึ
เรื่องความปลอดภัยเรื่องกราวเรื่องอะไรพวกเนี้ย
อืม อืมอืม
การต่อขั้วบวกขั้วลบ
อือฮึ
มันมันค่อนข้างอันตรายเหมือนกันเพราะว่าในพอติดตั้งไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใช้ครึ่งปีหรือปีหนึ่ง
อืม อืม
อายุการใช้งานมันก็ประมาณยี่สิบปีหรือยี่สิบห้าปี
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้มันก็ต้องค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกันเรื่องความปลอดภัยในครัวเรือน
อืม อือฮึ
เช่นว่าใช้ของผิดสเปคหรืออะไรพวกนี้มันก็จะมีผลทำให้อ่าคือในกรณีสมมติว่าติดในบ้านอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าเกิดเราไม่อยู่บ้าน
อือฮึ
แล้วมันเกิดไหม้ขึ้นมาเกิดช็อตอะไรพวกนี้
เออผมได้ข่าวเหมือนกันเคยเคยได้ข่าวแล้วก็มีคนส่งมาใน เฟซบุ๊ก ลูกศิษย์ส่งมาปรากฏว่าเขาซื้อแผงซื้อแผงไปนะครับจากห้างแห่งหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ซื้อไปปุ๊บแล้วก็ไปให้ช่างไฟติด
ครับ
แล้วก็ต่อกันประมาณสักสามสิบสามสิบกว่าแผงมั้ง
ครับ
ต่อไปต่อมาไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไฟไหม้ครับ
อ่า
ไฟไหม้แล้วประกันก็ไม่ยอมไม่ยอมนั่นเลย
ครับคือคือคือตรงนั้นผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเลือกใช้คุณภาพของสินค้าตั้งแต่ต้น
นี่อันตรายเหมือนกันเนาะ อืม
ทีนี้เรื่องโหลดโหลดไฟฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นลึกเหมือนกันในเชิงเทคนิคในเรื่องของอะไรพวกนี้ครับ
อือฮึ ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเป็นชุดเล็ก
อืม
มันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่ง
ใช่ฮะ
ถ้ามันขยายเรื่องโหลดที่มันมากขึ้นกำลังมากขึ้นเนี่ย
อืม
มันก็ต้องมีผู้รู้มาให้คำแนะนำ
อืม
ให้คำปรึกษาที่ถูกต้อง
อืม
เพราะไม่งั้นถ้าเกิดปล่อยไปเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะในครัวเรือนตัวเอง
อืม
มันก็จะลามไปละแวกถ้าเกิดในโซนนั้นเป็นโซนชุมชนอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
มันก็จะมีผลเรื่องอื่น
เออใช่
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมติไปใช้อ่ะโอเคในสวนในอะไรพวกเนี้ยซึ่งในสวนในถ้าเกิดเกิดเหตุพวกเนี้ยความเสียหายมันก็เกิดอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ ใช่
ทีนี้มันก็ต้องมีวิธีป้องปรามหรือใช้ยังไงให้ถูกวิธีครับ
อืมถ้าเรื่องอันนี้เราต้องให้ความรู้เนาะ
ครับครับ
ถ้าเราถ้าเราให้ความรู้กับเขา
ครับ
นะครับมันก็สามันก็สามารถเราจะได้เห็นแนวทางว่าจะทำไงกับมันต่อ
ใช่ครับทีนี้มันมันแล้วแต่ครับว่าวิธีการนำไปใช้เนี่ย
อืม
คือแต่ละโซนเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไป
ครับ
เหมือนทางใต้เองประมงมันก็มีนะอาจารย์
หึ
เรื่องประมง
เอาไปทำอะไรเอ่ย
ประมงก็เหมือนเรือปลาอะไรพวกเนี้ยครับมันก็สามารถประยุกต์ใช้ได้
อืม
ถูกไหมครับ เหมือนเรือประมงเนี่ย
อืมฮึ
มันก็สามารถดำเนินการอะไรของมันได้
อืม
เพราะว่าเหมือนเขาเขาออกเรือทีหนึ่งเนี่ยบางบางลำเนี่ยเรือใหญ่เนี่ย
อืมฮึ
มันไม่ใช่ว่าออกไปวันสองวันบางทีก็ออกไปเป็นครึ่งเดือนอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วเขาใช้น้ำมันทุกวันเนี่ยแต่ถ้าเกิดเขาสามารถ ประยุกต์มาใช้ได้อะไรได้เนี่ยผมว่ามันก็ช่วยลดต้นทุนได้
นี่มีเหมือนกันครับมีคนติดต่อมาผมเป็นเป็นคนลาวติดต่อจะให้เอา โซลาร์เซลล์เราไปไปไปใช้กับเรือเรือสินค้าเขา
ครับครับ อืม
เพราะเขาเขามีปัญหาคือว่าคือเรือมันเป็นเรือไม่แบบเรือล่าไม่มีไฟ
อืม
เขาก็ถามว่าต้องใช้อะไรยังไงจริงๆจริงๆก็อยากจะไปหาเขานะแต่ปัญหามันคือเรือวิ่งตลอด
ครับครับ
เรือไม่หยุด <laughs> ก็เลยไม่ยังไม่ได้ลองสักทีหนึ่งก็กะว่าจะมีโอกาสจะได้ลอง
ต้องต้องรอช่วงนู้นนะอาจารย์ช่วงเขาอ่าห้ามล่าสัตว์หรือเขาเรียกว่าปิดทะเลอะไรพวกนี้
อืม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 
ช่วงนั้นทีนี้มันก็ต้องไป ถ้าจะทำจริงๆมันก็ต้องไปหาข้อมูลว่าปริมาณการใช้หรืออะไรพวกนี้ครับก็ต้องว่ากันไป
ใช่ใช่
ซึ่งซึ่งผมว่ามันก็ได้หลายอย่างครับในครัวเรือน หรือถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจเฉพาะด้านอะไรพวกนี้มันก็สามารถนำไปใช้ต่อได้
อืม แล้วพี่คิดว่าแนวทางอ่ะโซลาร์เซลล์อนาคตจะเป็นยังไง
ในอนาคตผมว่าในปีนี้ เอ่อตอนนี้มันประมาณเดือนมีนาใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยโอเคแหละเรื่องของสินค้าซึ่งตัวเลือกอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะยังมีไม่มากนักและราคามันก็จะสูง
ครับ
แต่ในอนาคตถ้าเกิดว่าอ่า เราสามารถจัดหาไอ้พวก อ่าวัสดุอุปกรณ์พวกเนี้ยที่ราคามันไม่ไม่สูงเกินไปนัก
อือฮึ ครับ
แล้วก็ส่งเสริมให้เกิดความจริงๆจังๆผมว่า น่าจะมีการอ่าเอาไปใช้ได้เยอะขึ้นมากกว่าเดิม
อืมยังมีโอกาสเนาะ
ผมว่าน่าจะมีโอกาสครับในอนาคต เพียงแต่ว่าในระหว่างเนี้ยมันก็ต้องดูกันไปว่า
อืม
มันจะไปทิศทางไหนยังไง
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
เพราะผมว่ามีคนสนใจเยอะนะครับช่วงนี้เพียงแต่ว่าบางคนเขาก็อาจจะมีเงินลงทุนแต่เขาไม่มีความรู้
อืม ใช่
ใช่ไหมครับเขาไม่มีความสนใจทีนี้ก็ต้องถ้าเกิดจะเริ่มมันก็เริ่มจากจุดเล็กๆไปก่อนนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ขยายกว้างออกไปในวง
อืม
อย่าสร้างเป็นกลุ่มเป็นเครือข่ายเป็นอะไรขึ้นมาก็น่าจะไปได้ครับ
ก็อยากให้ทางพี่วิทย์เชิญชวนครับคนที่ยังไม่ได้มาครับ
ครับ
ว่าทำไมถึงต้องมาที่นี่เพราะอะไร
ก็ณที่นี่ครับผมยืนยันว่าคือได้จากที่สัมผัสนะครับ
อือฮึ
ก็คำว่าฟรีนี่คือฟรีจริงๆนะครับมาก็ความสะดวกอำนวยความสะดวกให้ตั้งแต่เรื่องสถานที่
ครับ อือฮึ
เรื่องของอาหารการกินเรื่องห้องน้ำห้องท่าอะไรก็สะดวกทุกอย่างที่จอดรถอะไรนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะครับก็ลองมาสัมผัสดูก็ตามที่อ่า เหมือนของผมเองเนี่ยคือสมัครมาตามที่อาจารย์ไก่เขาได้วางคอนเซปต์ไว้ว่าต้องมีรายงานตัวต้องมีอะไรพวกนี้ครับซึ่งขั้นตอนอาจยุ่งยากนิดนึง
ครับ ครับ ครับ
แต่มันอยู่ที่ความตั้งใจของคุณนะครับว่าสนใจมาจริงหรือเปล่า
ครับ
เพราะบางครั้งเนี่ยคือคำว่าฟรีเนี่ยพอบอกว่าฟรีเนี่ยความสนใจมันจะน้อยลงเพราะจะไม่เห็นคุณค่า
ใช่ครับ ใช่
มันก็ถ้าถ้าถ้าเกิดมีโอกาสนะครับก็อยากให้ลองมาสัมผัสตรงนี้ดูหรือถ้าเกิดว่า ยังไม่แน่ใจก็ลองติดตามกิจกรรมในกลุ่มกันดู
อ่า
ว่าว่าเราดำเนินการกันยังไงอะไรพวกนี้ครับผมครับ
โอเคงั้นขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ
ได้ได้ครับครับสวัสดีครับอาจารย์ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ